ในกล้องดิจิตอลเดี๋ยวนี้นะครับ มันจะมีระบบเตือนอุณหภูมิ แล้วก็ตัดการทำงานเมื่อกล้องใช้งานหนักๆ มีอุณหภูมิสูงขึ้นนะครับ อย่างเช่น ถ่ายมาเป็น 4K frame rate สูงๆต่อเนื่องยาวๆ อะไรพวกนี้นะครับ หรืออาจจะถ่ายต่อเนื่องเป็นภาพนิ่งรัวๆๆอะไรเงี้ย พวกนี้จะส่งผลต่ออุณหภูมิในการทำงานของกล้อง กล้องที่ดีก็คือกล้องที่มีการตัดการทำงาน แปลกนะ เพราะว่ามันจะป้องกันความเสียหายที่เกิดขึ้นกับตัวกล้อง ถ้าลากยาวๆ บางทีเมนบอร์ดไหม้หรืออะไรพวกนี้นะครับ ก็ต้องซ่อมกัน แพงเลย บางทีไม่คุ้มด้วยซ้ำ ทีนี้กล้องหลาย ๆ รุ่นนะครับ จะมีวิธีการตั้งค่าอุณหภูมิให้เราด้วย แบบ R5 Mark II ตรงนี้จะมี 2 แบบนะครับ ก็คืออย่างนี้ลองดูนะครับ เนี่ยครับ Auto Power Off Temperature จะอยู่ในเมนูสุดท้ายเลยนะ อันนี้จะมี Standard กับ High ตัว High เนี่ยจะเป็นการที่ว่ายืดระยะเวลาในการตัดการทำงานออกไป แต่ว่าโหมดนี้ต้องบอกก่อนนะครับ อย่าใช้บ่อย เพราะว่า มันไม่ดีหรอก มันส่งผลไม่ดีในระยะยาวกับตัวกล้องกับอุปกรณ์ภายในอะไรต่างๆ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่จะต้องระวังเลยก็คือว่าเวลาที่เราทำงานในโหมด High เนี่ยนะครับ มันจะร้อนมาก ทีนี้สิ่งที่มันร้อนก็จะมีอะไร ก็จะมีแบตเตอรี่ แล้วก็ตัวการ์ด พวกการ์ดเนี่ย โดยเฉพาะ CF Express นะครับ อย่างเช่นอันตัวนี้ พวกนี้เนี่ยมันจะ พยายามระบายความร้อนในตัวมันออกมา แล้วมันก็ร้อนมาก ถ้าเรา ใช้งานร้อนๆแล้วดึงออกมาจับอย่างนี้นะครับ โอ้ยมันจะร้อนจี๋เลย ต้องระวังนะครับ ควรจะปล่อยให้มัน เย็นลงสักนิด แล้วค่อยเอามือไปจับดึงออกมา พวกนี้เขาจะเตือนเลยนะครับ หลายคนไม่ทราบ แล้วหลายคนนะถนัดกับตัว SD card ไม่ชินกับ CF Express เนี่ยครับ มันจะเตือนเลยเห็นไหมครับ บอกว่าระวังนะ อย่าไปจับ ตัวการ์ดพวกนี้ อันตรายเลยนะครับ ต้องระวังดีๆ แล้วก็ถ้าใครนะครับใช้งานกล้องแบบหนักๆ ถ่ายวิดีโอแบบเยอะๆ 4K 6K 8K อะไรพวกนี้นะครับ ควรจะเลือกกล้องที่มีระบบระบายความร้อนดีๆ มีพัดลมนะครับ อย่างไอตัว R5 Mark II นี้ก็มีกริปเสริม หรือไม่ก็ไปใช้แบบกล้องวิดีโอที่มันเป็น R5C หรือ ถ้าพานาก็จะเป็นแบบพวกLumix S5 II อะไรพวกนี้มีระบบระบายความร้อนในตัว พวกนั้นจะทำงานยาวๆได้ดีกว่า